รายการพุธเช้าข่าวสพฐประจำสัปดาห์นี้ ท่านผู้ชมจะได้พบกับดร.อัมพร พินะสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในช่วง เลขาธิการกคฐพบเพื่อนครู ต่อเนื่องด้วยช่วงสพฐวิถีใหม่วิถีคุณภาพ การจัดการเรียนรู้แบบห้องเรียนไร้พรมแดน โดยใช้นวัตกรรมครูดอยโมเดล ของโรงเรียนบ้านแม่ระเมิงจังหวัดตาก และในช่วงแจ้งข้อราชการสพฐท่านจะได้พบกับดร.ดวงใจบุญญาภาสพร้อมคณะ ที่จะมาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับการขับเคลื่อนคุณภาพการเรียนการสอนภาษาไทย ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 ในตอนที่ 3 การนำกิจกรรมหน่อเนื้อเชื้อไขในวรรณคดีไทย ที่นำสู่การปฏิบัติในห้องเรียน และพบกับดร.บรรเจิดพรสู่แสนสุขพร้อมคณะ ที่จะมาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับโครงการเด็กดีของสังคม โครงการออมสิน 108 ปี อิ่มนี้เพื่อน้อง และโครงการโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ 12 ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมติดตามรับชมรายการพุธเช้าข่าวสพฐประจำวันพุธที่ 31 มีนาคม 2564 ได้ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ